เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ สุขกายสุขใจนะคะ โอเคค่ะ พี่นาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่ดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ ครบ3 ชั่วโมงแล้ว3 นาทีแล้ว พี่นาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาก็เอา โอเคค่ะนาก็เก็บภาพบรรยากาศความงามมาฝากนะคะ อาทิตย์ก็กำลังส่องแสงนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาตอนเช้า นี่แหละค่ะพี่นาก็เอาความงามของดอกไม้มาฝากนะคะ ครบ3 ชั่วโมงแล้ว3 นาทีแล้ว พี่นาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ก็อยู่ใกล้ถนนนะคะ รถก็ นี้พี่ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะดูคลิปจบอย่าลืม ดูผู้สนับสนุนให้พี่นาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปนะคะ สวยงามมากค่ะ เช้าเช้านกก็กำลังออกจากรังนะคะ พี่นาก็เก็บภาพบรรยากาศความงามมาฝากนะคะ อาทิตย์ก็กำลังส่องแสงนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาตอนเช้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณ ทุกๆการสนับสนุนนะคะ ดูสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ ทำแล้วก็มีความสุขนะคะเสียงรถจะวิ่งผ่านนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามนะคะ เสียงนกร้องจากธรรมชาติค่ะเพื่อนๆก็เสียงรถจะวิ่งผ่านนะคะ ไปนะคะ สวยงามมากค่ะ เช้าเช้านกก็กำลังออกจากรังนะคะ เอาความงามของดอกไม้มาฝากนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกไม้ดอกพุดจีบนะคะ ก็อยู่ใกล้ถนนนะคะรถก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะ โอเคค่ะ นาก็เก็บภาพบรรยากาศความงามมาฝากนะคะ อาทิตย์ก็กำลังส่องแสงนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาตอนเช้าคลิปจบอย่าลืม ดูผู้สนับสนุนให้พี่นาด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็ อย่างนี้แหละค่ะทุกวันนะคะวันนี้ไม่มีฝนแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะสดชื่นแจ่มใสหน่อยนะคะ นี้พี่ สดชื่นสดใสยามเช้านะคะเพื่อนๆ ก็ เสียงนกร้องนะคะเสียงนกร้องสลับกับพี่นาภาค โอเคค่ะ ก็อยู่ใกล้ถนนนะคะรถก็เอาความงามของดอกไม้มาฝากนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกไม้ดอกพุดจีบนะคะ นี่ไปนะคะ สวยงามมากค่ะ เช้าเช้านกก็กำลังออกจากรังนะคะ เอาความงามของดอกไม้มาฝากนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกไม้ดอกพุดจีบนะคะ นี่เสียงรถจะวิ่งผ่านนะคะ ดูคลิปจบอย่าลืม ดูผู้สนับสนุนให้พี่นาด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ครบ3 ชั่วโมงแล้ว3 นาทีแล้วพี่นาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะก็เสียงรถจะวิ่งผ่านนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามนะคะ เสียงนกร้องจากธรรมชาติค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ สุขกายสุขใจนะคะ สุขกายสุขใจ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามนะคะ เสียงนกร้องจากธรรมชาติค่ะเพื่อนๆเอาความงามของดอกไม้มาฝากนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกไม้ดอกพุดจีบนะคะ ก็อยู่ใกล้ถนนนะคะรถก็ไปนะคะ สวยงามมากค่ะ เช้าเช้านกก็กำลังออกจากรังนะคะ นี่แหละค่ะพี่นาก็เอาความงามของดอกไม้มาฝากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณ ทุกๆการสนับสนุนนะคะ ดูเพื่อนๆนี่แหละค่ะ สุขกายสุขใจนะคะ ครบ3 ชั่วโมงแล้ว